ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดพบกันโดยบังเอิญ รอบกายเงียบสนิทลงบรรดาบัณฑิตแห่งศาลกำสารกษาวะอาเจียนต่างพากันเข้าไปใกล้ผู้เฒ่ากวนยงฉงเซียนเชิงสีหน้าแสดงความนับถือราวกับว่ากำลังฟังปรัชญาที่ข้าจากผู้เฒ่ากวนยงฉงเซียนเชิง ผู้เฒ่ากวนยงฉงเซียนเชิงในชุดเสื้อคลุมยาวตัวใหญ่มองไปยังเหล่าบัณฑิตวัยละอ่อนที่กำลังตั้งใจฟังเขาน้ำเสียงอ่อนโยนไม่เร่งรีบการสังหารกองกำลังหลังหลักของซีเหลียงจะทำให้ซีเหลียงไม่มีกำลังมารุกรานต้าจิ้นอย่างน้อยห้าปีทำให้ชาวบ้านแถบชายแดนของต้าจิ้นใช้ชีวิตอย่างสงบสุขห้าปี ครั้งนี้เจิ้นถั่วอ๋องทำไม่สำเร็จทว่าไปชิงเหยียนสารต่อปณิธานของท่านปู่นางเอาชนะได้ด้วยกำลังของกองทัพไปเพียงหนึ่งหมื่นนายแม้จะสังหารราบคาบทว่า นางไม่ได้ทำไปเพื่อชาวบ้านต้าจิ้นแถบชายแดนสร้างความสงบสุขให้ใต้ล่าอย่างนั้นหรือ เหล่าบัณฑิตเงียบกริบมองไปที่นักปราชญ์ผู้เฒ่าที่ผมขาวโพลนแผ่นหลังโค้งงอเล็กน้อยจากนั้นพยักหน้าตามอย่างไม่รู้ตัว จำได้ว่าครั้งแรกที่ไปชิงเหยียนกลับมาจากสงคราม ข้าถามนางว่าเห็นสิ่งใด ได้ยินสิ่งใดจากสนามรบบ้างไปชิงเหยียนตอบว่านางเห็นกองกระดูกที่กองรวมกันราวกับภูเขาในดินแดนแห้งแล้ง หลุมศพกลาดเกลื่อนนาทีอุดมสมบูรณ์ไม่มีคนคอยดูแลสิ่งมีชีวิตตายจากนั่นคือโศกนาฏกรรมซึ่งคนที่อยู่ในเมืองหลวงที่สะดวกสบายไม่เคยพบเห็นนางยินดีใช้ความสามารถทั้งหมดของนางสละชีพเพื่อคืนความสงบสุขให้ใต้ล่าแห่งนี้ตอนนั้นนางอายุเพียงสิบสามปีแต่กลับมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่รักและมีความเมตตาต่อใต้ล่าแม้ข้าจะเป็นอาจารย์ของนางแต่ก็ยังยอมรับว่านางไม่ได้ เมื่อเห็นผู้เฒ่ากวนหยงเฉียนเรียนเชงโชบมือสายหน้าน้อยๆบรรดาบัณฑิตที่ยืนถือโคมไฟอยู่หน้าประตูพระราชวัง ขอบตาร้อนเผาพวกเขานึกไม่ถึงเลยว่าสตรีคนหนึ่งจะมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ สละชีพของตัวเองเพื่อคืนความสงบสุขให้ใต้ล่า เด็กสาวที่อายุเพียงสิบสามปีมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่และแกร่งกล้าถึงเพียงนี้บัณฑิตที่เอาแต่อ่านตำราอย่างพวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดกันเหล่าบุรุษที่โจมตีไปชิงเหยียนจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดกัน ไปชิงเหยียนยืนจูงม้าอยู่จากที่ไกลๆมองดูอาจารย์ที่อายุเกินห้าสิบปียืนนิ่งอยู่หน้าประตูวังท่ามกลางสายลมทั้งทั้งท้องฟ้ายังไม่สว่างท่านกำลังกล่าวแก้ตัวแทนนางความรู้สึกซาบซึ้งเอ่อล้นขอบตาร้อนเผาขึ้นเรื่อยๆ ไปจีนซื้อก็รู้สึกซาบซึ้งใจเช่นเดียวกันเด็กสาวเดินเข้าไปสองก้าวพลางกระซิบเสียงเบาอาจารย์ช่างจริงๆเจ้ากะ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดมีแต่เสียงลมพัด พี่หญิงใหญ่ท่าน ผู้เฒ่ากวนยงฉงเซียนเชิงตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเองเอ่ยขึ้นเสียงสะอื้นตอนนั้นเจิ้นกัวอ๋องจูงเด็กสาวตัวน้อยมาขอให้ข้าช่วยสั่งสอนนาง ข้าถามว่าสตรีไม่มีความรู้ถึงจะเรียกว่าคุณธรรมเหตุใดต้องร่ำเรียนสิ่งเหล่านี้ด้วย เจิ้นกัวอ๋องตอบว่าการเรียนจะทำให้รู้ว่าสิ่งใดคือมารยาทศีลธรรมความเที่ยงตรงและความอัปยศข้าไม่ขอให้หลานสาวรอบรู้ทุกเรื่องในใต้ล่าขอเพียงนางรู้ว่าสิ่งใดคือมารยาทศีลธรรม ความเที่ยงตรงและความอัปยศปฏิบัติตนอย่างเที่ยงตรงไม่ทำผิดต่อคนทั้งใต้ล่าไปชิงเหยียนหลานสาวคนโตของเจิ้นกัวอ๋องไปเวยถึงไม่ทำให้เงินก็หวังต้องผิดหวังแม้นางจะเป็นสตรีทว่า มีความสามารถในการปกครองแคว้นมีวรยุทธ์ในการปกป้องแผ่นดินพวกเจ้าควรเรียนรู้จากนางให้มากถึงจะถูก เหตุใดจึงมารวมตัวกันที่นี่เพื่อโจมตีผู้สร้างประโยชน์ให้แก่แคว้นต้าจิ้นด้วย ผู้เฒ่ากวนยงฉงเซียนเชิงกวาดสายตามองไปยังเหล่าบัณฑิตที่ก้มหน้าลงอย่างละอายใจและอับอายชีวิตนี้ข้ามีลูกศิษย์ทั้งหมดสี่สิบสามคน มีเพียงไปชิงเหยียนที่เป็นสตรีเพียงคนเดียวทว่าข้ากลับภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ยิ่งนัก ลมหนาวพัดเข้าดวงตาที่ร้อนเผาของไปชิงเหยียน หญิงสาวพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่แทบจะกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ หากท่านอาจารย์รู้ว่านางไม่ใช่เด็กสาวอายุสิบสามที่มีแต่ใจที่งดงามและเที่ยงตรงผู้นั้นแล้ว เขาจะยังภูมิใจในตัวนางหรือไม่ ไปชิงเหยียบมองไปยังอาจารย์ของตัวเองคุกเข่าลงข้านับแนบพื้นหนึ่งครั้งจากนั้นก้าวขึ้นไปบนหลังม้าไปเถิด ไปจีนจอโค้งคำนับผู้เฒ่ากวนหยงเสียนเชิงเช่นเดียวกันจากนั้นก้าวขึ้นมาตามหลังไปชิงเหยียนไป ผู้ดูแลหลิวพาองครักษ์ที่ติดตามไปคุ้มครองไปชิงเหยียนที่ช่วยหยางในครั้งนี้ขี่ม้าออกไปยังนอกเมือง วันที่เจ็ดเดือนสี่ยามชื่อคดีการทุจริตข้อสอบสิ้นสุดลง ฮ่องเต้มีพระราชโองการประหารผู้คุมสอบทั้งหมดที่รับสินบนในครั้งนี้ตระกูลเหวินเจิ้นดังถูกกวาดล้างบุรุษถูกเนรเทศสตรีถูกลดฐานะเป็นทาสผู้สอบที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตไม่สามารถเข้าสอบได้อีกตลอดชีวิต เดือดร้อนทั้งตระกูลทายาทภายในสามรุ่นของตระกูลนั้นๆห้ามเข้าร่วมการสอบขุนนางการจัดสอบขุนนางจะจัดขึ้นอีกครั้งใน เดือนสองปีหน้า เมื่อข่าวประกาศออกมาบรรดาผู้สอบต่างยินดีปรีดาต่างกลับไปเตรียมตัวสอบใหม่ที่จวนของตัวเองหวังว่าปีหน้าจะหาข้อสอบได้ดีๆต่งชิงผิงสั่งให้คนหน้าจดหมายไปแจ้งข่าวให้ต่งชิงเยวน้องชายของเขาที่อยู่เติ้งโจวทราบกล่าวว่าให้ตั้งฉางหยวนอยู่เมืองหลวงต่อเพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบในปีหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากเดินทางไปมาอีกรอบเขาบอกกับต่งชิวเยเว่ว่าเดิมทีต่งฉางหยวนติดหนึ่งในสามครั้งหน้าเขาต้องสอบได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ไปชิงเหยียนขี่ม้าเร็วมุ่งหน้ายังช่วยหยางโดยไม่หยุดพักผ่อนในที่สุดก็ไปถึงเมืองช่วยหยางในยามชวี ตอนนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดสนิทลงแล้วแสงดาวเริ่มส่องแสงระยิบระยับ เล็กน้อย ไปชิงเหยียนไม่ได้กลับมาที่นี่หลายปีแล้วช่วยหยางไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก ตลาดกลางคืนเริ่มต้นขึ้นแล้วโคมไฟส่องสว่างราวกับช่วงกลางวัน บนท้องฟ้าเหลือเพียงแสงสีแดงเพียง พ่อค้าแม่ค้าแขวนโคมไฟหนังแกะไว้ที่หน้าร้านต่างตะโกนขายของทุกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครึกครื้นยิ่งนัก ไปจื่นจื้อยังไม่เคยเห็นตลาดตอนกลางคืนของเมืองช่วยหยางเด็กสาวรู้สึกประหลาดใจมากไปชิงเหยียนลงมาจาก ม้าและเดินเล่นเป็นเพื่อนไปจินจื้อ ผู้ดูแลหลิวสั่งให้คนไปจองโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดในช่วยหยางเพราะไปชิงเหยียนเดินทางอย่างเร่งรีบผู้ดูแลหลิวจึงไม่ได้ให้คนเตรียมการไว้ล่วงหน้าไปชิงเหยียนไม่อยากให้ตระกูลบรรพบุรุษรู้ตัว ดังนั้นจึงต้องพักที่โรงเตี๊ยม ผู้ดูแลโรงเตี๊ยมขอโทษคนที่ผู้ดูแลหลิวสั่งให้ไปจองโรงเตี๊ยมอย่างนอบน้อมลูกน้องของผู้ดูแลหลิวคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นส่งคนไปหาโรงเตี๊ยมอื่นและส่งคนไปรายงานให้ผู้ดูแลหลิวทราบ ผู้ดูแลหลิวได้ยินก็ขมวดคิ้วแน่นทั่วทั้งชั่วหยางมีเพียงที่นั่นที่มีเรือนแยก พวกเราไม่เป็นอันใดทว่าจะลำบากคุณหนูใหญ่และคุณหนูสี่ไม่ได้เด็ดขาด ไปชิงเหยียนที่จูงมายืนอยู่เป็นเพื่อนไปจีนซื้อที่กำลังเลือกหน้ากากอยู่ได้ยินจึงกล่าวขึ้นลุงหลิวเปลี่ยนที่เถิดไปชิงเหยียนกล่าวจบก็ได้ยินคนเรียกนางจวน ไปชิงเหยียนหันกลับไปมองก็เห็นเยลล้อหันกลับไปเรียกเชียวหลงเหยียนอย่างตื่นเต้นนายท่านขอรับ เซียวซงเหยียนที่ยืนอยู่หน้าแผงขายของเล่นหันกลับมา ดวงตาลึกล้ำส่อแววประหลาดใจเล็กน้อยเหมือนแสงสีส้มส่องกระทบดวงตาจนแววตาของชายหนุ่มอ่อนโยนลงชั่วครู่เขาวางของเล่นในมือลงสั่งให้เยเว่ลือชื่อเอาไว้จากนั้น เดินไปหาไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนนึกถึงหยกจักจั่นของเซียวซงเหยียนขึ้นมาได้หญิงสาวแอบลูบไปที่ถุงเงินซึ่งมีหยกจักจั่นอยู่อย่างแผ่วเบา นางยังไม่ได้คืนหยกจักจั่นให้เขียวซงเหยียนเลย ไปจินจื้อที่ถือหน้ากากเสืออยู่ในมือมองเห็นเชียวซงเหยียนดวงตาของนางเป็นประกายเซียวเซียนเชิงเซียวหลงเหยียนทำความเคารพไปชิงเหยียนยิ้มยิ้มเอ่ยถามอย่างไม่รีบร้อน เหตุใดคุณหนูใหญ่ไปจึงมาอยู่ที่ชั่ว หยางได้ขอรับ ไปชิงเหยียนทำความเคารพกลับพลางเอ่ยตอบตระกูลบรรพบุรุษอยู่ที่ชั่วหยาง เซียวซงเหยียนพยักหน้าโชคดีได้พบกันโดยบังเอิญหากคุณหนูใหญ่ไปไม่รังเกียจเดินเล่นด้วยกันสักครู่ดี หรือไม่ขอรับ ไปจินจื้อใช้หน้ากากซ่อนรอยยิ้มเอาไว้เอ่ยสนับสนุนพี่หญิงใหญ่ อย่างไรเสียเราก็ยังจองโรงเตี้ยไม่ได้ไปเดินเล่นกับเซียวเซียนเชิงก่อนเถิดเจ้ากะ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยสิบแปดเห็นเป็นเด็ก หากคุณหนูใหญ่และคุณหนูสี่ไม่รังเกียจ เหยียนเหมาโรงเตี๊ยมไว้ทั้งหมดล้วนเป็นห้องแยกที่มีลานหญ้าในตัวไม่มีผู้ใดรบกวนความสงบของคุณหนูทั้งสองแน่นอนขอรับ เซียวหลงเหยียนกล่าวจบก็ทำความเคารพไปชิงเหยียนคุณหนูใหญ่ไปได้โปรดให้เหยียนได้ตอบแทนบุญคุณสักครั้งเถิดขอรับ เช่นนั้นก็รบกวนเซียวเซียนเซิงด้วยนะเจ้ากะ ไปจินจื้อพยายามช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไปชิงเหยียนและเซียวหลงเหยียน ข้าได้ยินมาว่าโรงเตี๊ยมหรูของซั่วหยางมีเรือนแยกทุกเรือนตกแต่งหรูหรามาก แต่พอให้ผู้ดูแลหลิวไปจองกลับได้รับคำตอบว่าถูกเหมาไปแล้ว เซียวเซียนเซิงใจปั้มนักเจ้ากะ ไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนหันไปมองไปจินจื้อนิ่งเห็นว่าน้องสาวรีบใช้หน้ากากบังใบหน้าของตัวเองเอาไว้ไปชิงเหยียนจึงกล่าวขึ้นเช่นนั้นก็รบกวนเซียวเซียนเซิงด้วยนะเจ้ากะ ไปชิงเหยียนจับถุงเงินแน่นนางต้องหาโอกาสคืนหยกจักจั่นให้เซียวหลงเหยียนอาศัยอยู่ที่โรงเตี๊ยมเดียวกันคงจะสะดวกขึ้น ลุงหลิววันนี้เราจะรบกวนเซียวเซียนเซิงพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ ลุงหลิวตามคนที่ไปหาโรงเตี๊ยมกลับมาเถิด เซียวหลงเหยียนผายมือเชิญไปชิงเหยียนไปชิงเหยียนส่งเชือกมาให้ผู้ดูแลหลิว จากนั้นเดินไปพร้อมกับเซียงหรัวเหยียน ตั้งแต่ที่เยเว่สือทราบว่าเจ้านายขอเขาชอบคุณหนูใหญ่ไปเขายิ่งรู้สึกว่าทั้งคู่เหมาะสมกับราวกับกิ่งทองใบหยกนอกจากความนับถือที่มีให้ไปชิงเหยียนแล้วเย่สือยังให้ความสนิทสนมกับไปชิงเหยียนในฐานะภรรยาของนายท่านในอนาคตอีกด้วย ในเมื่อตอนนี้คุณหนูใหญ่ไปอยู่ที่ซั่วหยาง เช่นนั้นคุณหนูใหญ่คงยังไม่เห็นรายชื่อที่ข้าให้คนนำไปส่งให้ที่จวนไปเมื่อเช้านี้เซียวหลงเหยียนใช้น้ำเสียงที่ได้ยินกันเพียงสองคน ไปชิงเหยียนประหลาดใจรายชื่ออันใดหรือเจ้ากะ รายชื่อของบัณฑิตของสำนักศึกษากัวจือเจียนที่ก่อเรื่องในครั้งนี้และญาติสนิทของพวกเขา อีกทั้งหลายวันมานี้พวกเขาพบปะกับผู้ใดบ้างเซียวหลงเหยียนกล่าวเสียงเบาหวิวอย่างไม่รีบร้อน นี่คือสิ่งที่ไปชิงเหยียนสั่งให้คนไปสืบ เมื่อเห็นไปชิงเหยียนมีสีหน้าประหลาดใจเซียวหลงเหยียนจึงกล่าวขึ้นก่อนที่ข้าจะมาเยือนแคว้นต้าจิ้นข้าสืบประวัติของบัณฑิตแห่งสำนึกสากัวจือเจียนและญาติของพวกเขาไว้หมดแล้ว เพราะเสาหลักของแคว้นต้าจิ้นในภายภาคหน้าล้วนมาจากบัณฑิตเหล่านี้ทั้งสิ้น ทว่า เซียวหลงเหยียนไม่ได้กล่าวออกไปว่าในบรรดาบัณฑิตของสำนักศึกษากัวจือเจียนก็มีคนของเขาอยู่ด้วย คนของเซียวเซียนเซิงเยอะกว่าที่ข้าคิดไว้มากเลยเจ้ากะไปชิงเหยียนจับหยกจากจันผ่านถุงเงินของตัวเองน้ำเสียงราบเรียบ เซียวหลงเหยียนสืบเรื่องนี้ได้เร็วกว่านางแสดงว่าเซียวหลงเหยียนมีสายสืบในเมืองหลวงมากมาย อีกอย่างการที่เซียวหลงเหยียนสามารถสืบได้อย่างง่ายดายว่าคนเหล่านั้นไปพบปะกับผู้ใดบ้างแสดงว่าชายหนุ่มมีคนอยู่ในสำนักศึกษากัวจือเจียน คนทำการค้าข้อดีอื่นไม่ค่อยมีทว่ามักสืบข่าวได้รวดเร็วกว่าผู้อื่นขอรับเซียวหลงเหยียนกล่าวจบเงยหน้าขึ้นก็เห็นแผงขายถังหูลูกหนึ่งเขาจึงหันไปสั่งให้เย่สือไปซื้อมาสองไม้ เซียวเซียนเซิงมาทำการค้าที่ซั่วหยางหรือเจ้ากะไปชิงเหยียนถาม ใบชาขาวของซั่วหยางขึ้นชื่อมากข้าจึงมาดูด้วยตัวเองว่าพอจะทำเป็นการค้าได้หรือไม่ อีกอย่างมีสินค้าบางประเภทจากต้าเยี่ยนที่ข้าตั้งใจจะขายเฉพาะในซั่วหยางเท่านั้นเซียวหลงเหยียนยกยิ้มมุมปากบางๆจ้องไปยังไปชิงเหยียนพลางเอ่ยตอบ ดวงตาของเซียวหลงเหยียนอ่อนโยนและลึกซึ้งเกินไป ราวกับมีความรู้สึกลึกซึ้งแฝงอยู่ นึกถึงถ้อยคำของเซียวหลงเหยียนตอนที่อยู่บนเรือไปชิงเหยียนรู้ความรู้สึกของเซียวหลงเหยียนอย่างชัดเจนแล้ว นางกำหยกจักจั่นแน่นก้มหน้าหลบสายตาของชายหนุ่มพยักหน้าน้อยๆเช่นนั้นก็ขอให้การค้าของเซียวเซียนเซิงรุ่งเรืองนะเจ้ากะ เย่สือเดินถือถังหูลู่สองไม้กลับมาเซียวหลงเหยียนรับมาหนึ่งไม้พลางยื่นให้ไปจินจื้อไปจินจื้อขอบคุณพลางรับมาอย่างอารมณ์ดี เซียวหลงเหยียนยื่นอีกไม้หนึ่งให้ไปชิงเหยียนคุณหนูใหญ่ไป ไปชิงเหยียนตะลึงเซียวเซียนเซิงข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะเจ้ากะ อายุใช้วัดความแก่ทว่าอาหารไม่ได้เป็นตัววัดขอรับเซียวหลงเหยียนยืนยิ้มน้อยๆอยู่ท่ามกลางแสงไฟที่สว่างจ้า เซียวหลงเหยียนเห็นนางเป็นเด็กอย่างนั้นสินะไปชิงเหยียนรับถังหูลู่มายิ้มยิ้มพลางเอ่ยขอบคุณ คงเป็นใบหน้าของขบวนของเซียวหลงเหยียนโดดเด่นเกินไปจึงเป็นที่สะดุดตาของทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซียวหลงเหียนและไปชิงเหยียนที่เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันตามกลางฝูงชนที่มากมาย เด็กน้อยซึ่งสวมมงกุฎดอกไม้อยู่บนศีรษะถือตะกร้าดอกไม้สดที่เพิ่งเก็บมาถลาเข้าไปด้านหน้า ยื่นกระเช้าดอกไม้ให้ไปชิงเหยียนอย่างรู้งานดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นช่างบริสุทธิ์ไร้เดียงสายิ่งนัก มารดาของเด็กน้อยเห็นองครักษ์ที่เดินตามไปชิงเหยียนและเซียวหลงเหยียนเป็นขบวน นางรู้ทันทีว่าคุณหนูและคุณชายสองคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่คนที่ชาวบ้านธรรมดาอย่างนางจะล่วงเกินได้ นางรีบวิ่งออกมาจากแผงดอกไม้อย่างร้อนรนตะโกนเรียกบุตรสาว ยาเหนียงกลับมาเดี๋ยวนี้ สาวน้อยหันกลับไปโบกมือยิ้มตาหรี่ให้มารดาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อยพี่ชายและพี่สาวตรงหน้างดงามราวกับเทพบนสวรรค์พวกเขาต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอน เซียวหลงเหยียนได้ยินว่าสาวน้อยตรงหน้าชื่อยาเหนียงชายหนุ่มโน้มตัวไปลูบศีรษะของเด็กน้อยอย่างอ่อนโยนหยิบดอกไม้ออกมาแล้วยัดเงินจำนวนหนึ่งใส่ตะกร้าของเด็กสาวแทน เด็กสาวเบิกตาโพลงมองเงินจำนวนนั้นด้วยแววตาที่เป็นประกาย จากนั้นรีบโบกมือคืนเงินให้เซียวหลงเหยียนใช้มือสื่อจำนวนเงินที่ต้องจ่าย มิเป็นอันใดให้เจ้าไว้ซื้อขนมทานเซียวหลงเหยียนกล่าวเสียงอ่อนโยน เด็กน้อยส่ายหน้าไม่ยอมรับเงินจากเซียวหลงเหยียน ผู้ดูแลหลิว ไปชิงเหยียนเรียก ผู้ดูแลหลิวรีบล้วงหยิบเหรียญออกมาจากอกจากนั้นใส่ลงในตะกร้าของยาเหนียงกล่าวยิ้มยิ้มไปเถิด เด็กน้อยโค้งคำนับขอบคุณจากนั้นวิ่งกลับไปหามารดาอย่างอารมณ์ดีชูตะกร้าให้มารดาเห็นเงินที่นางได้จากการขายดอกไม้ เซียวหลงเหยียนหยัดกายขึ้นมองไปยังไปชิงเหยียนที่มองตามแผ่นหลังเด็กน้อยไปมุมปากของชายหนุ่มยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย มารดาขอเด็กน้อยลูบศีรษะของบุตรสาวอย่างแผ่วเบายื่นเงินให้เด็กน้อยพลางชี้ไปยังแผงขายถังหูลู่เด็กน้อยส่ายหน้ายัดเงินใส่ถุงเงินของมารดาอย่างแน่วแน่ เซียวหลงเหยียนยื่นดอกไม้ในมือให้ไปชิงเหยียนคุณหนูใหญ่ไป มอบให้เซียวเซียนเซิงเจ้ากะไปชิงเหยียนกล่าว เซียวหลงเหยียนชะงักไปเล็กน้อยพยักหน้าลงจากนั้นส่งดอกไม้สดให้เยเว่สือ ขอบพระคุณคุณหนูใหญ่ที่มอบดอกไม้ให้ข้าขอรับ เมื่อผู้ดูแลของเซียวหลงเหยียนที่ยืนอยู่หน้าหอเทียนเซียงมองเห็นเซียวหลงเหยียนก็รีบถลกชายชุดเดินลงมาจากกันไดสูงอย่างรวดเร็ว เขาทำความเคารพเซียวหลงเหยียนอย่างนอบน้อม นายท่านเตรียมห้องรับรองในหอเทียนเซียงเรียบร้อยแล้วขอรับ เพื่อตอบแทนสำหรับดอกไม้ เหยียนขอเลี้ยงน้ำชาคุณหนูใหญ่ไปและคุณหนูสี่นะขอรับ พี่หญิงใหญ่ เราสามารถมองเห็นหอคอยบูชาประดับไฟของวัดทูหลิงได้จากหอเทียนเซียงเจ้ากะ ดวงตาของไปจินจื้อเป็นประกาย ใช่ขอรับข้าจองห้องบนสุดของหอเทียนเซียงเอาไว้เป็นที่ที่มองเห็นบรรยากาศสวัสดิ์ทูหลิงได้งดงามที่สุดขอรับผู้ดูแลของเซียวหลงเหยียนกล่าวอย่างรู้งาน พี่หญิงใหญ่ไปจินจื้อกระตุกแขนเสื้อของพี่หญิงใหญ่เบาๆเมื่อครู่นางตอบตกลงว่าจะพักที่โรงเตี๊ยมเดียวกับเซียวหลงเหยียนโดยพละการไปแล้วครั้งนี้นางจะทำตามอำเภอใจเช่นนั้นอีกไม่ได้มิเช่นนั้นพี่หญิงใหญ่อาจจะโกรธนาง ไปชิงเหยียนมองดูไปจินจื้อด้วยแววตาตามใจเช่นนั้นขอรบกวนเซียวเซียนเซิงด้วยนะเจ้าคะ เชิญขอรับเซียวหลงเหยียนเชิญไปชิงเหยียนเข้าไปด้านใน เด็กรับใช้พาทั้งหมดเดินขึ้นไปชั้นบนสุดของหอเทียนเซียงด้วยท่าทีนอบน้อมตอนที่กำลังจะเดินขึ้นไปบนชั้นสามไปชิงเหยียนได้ยินเสียงกล่าวอย่างเหิมเกริมของคนเมาดังออกมาจากห้องรับรองที่ปิดไม่สนิท หนึ่ง ถังหูลู่เป็นของหวานที่ใช้น้ำตาลเคลือบแข็งบนผิวของผลไม้สดแล้วเสียบบนไม้ยาวๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ